ปิดเทอมนี้ขอชวนเพื่อนๆมาร่วมสนุกนอกห้องเรียนผ่าน 3 ค่าย 3 สไตล์จาก ซีเอ็ด เริ่มด้วยค่าย English Camp ที่จะพาเพื่อนๆมาเรียนรู้ภาษาอังกฤษอย่างเพลิดเพลินและสนุกสนานตลอด 4 วัน 3 คืน ที่มุ่งเน้นให้เพื่อนๆได้ฝึกฝนการใช้ภาษาอังกฤษโดยตรงกับเจ้าของภาษา ระหว่างวันที่ 4 ถึง 7 เมษายนนี้ ณ โรงแรมมวกเหล็กพาราไดซ์รีสอร์ทจังหวัดสระบุรี ต่อด้วยค่าย iKids Camp ที่จะชวนเพื่อนๆมากล้าคิดกล้าทดลองตลอด 5 วัน 4 คืน ด้วยคอนเซปต์ iKids Camp คิดแบบวิทย์ประดิษฐ์อย่างสร้างสรรค์ ไปกับโครงการอิเล็กทรอนิกส์ที่ออกแบบพิเศษทางด้านนวัตกรรม ในวันที่ 18 ถึง 22 เมษายนนี้ ณ โรงแรมมวกเหล็กพาราไดซ์รีสอร์ทจังหวัดสระบุรี หรือจะเลือกท้าทายความคิดประลองปัญญาไปกับค่าย Brain Kids สนุกคิดสนุกเรียนตลอด 5 วัน 4 คืน ผ่านการเรียนรู้ที่แสนสนุกสนาน บนพื้นฐานของกิจกรรม Brain Based Learning และกิจกรรมเสริมต่างๆ ระหว่างวันที่ 25 ถึง 29 เมษายนนี้ ณ เขาใหญ่สรานรมรีสอร์ทจังหวัดนครราชสีมา สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้แล้ววันนี้ที่ร้าน ซีเอ็ดบุ๊คเซ็นเตอร์ ทุกสาขา หรือโทร 027398000 หรือ www.c1learning.com มาเปิดโลกการเรียนรู้กับค่าย ซีเอ็ด กันนะคะ